ครับผมขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็ได้มีโอกาสมาตามพ่ออู๊ดนะครับผมพ่ออู๊ดเสี่ยวผีนะครับ ตามจนเจอนะครับผมตอนนี้เจอแล้วครับเจอ รถแล้วครับเจอรถของพ่ออู๊ดแล้วนะครับผม เอาใครที่เข้ามาแล้วขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับผมตอนนี้ เรามาเจอรถพ่ออู๊ดแล้วนะครับ ได้ยินข่าวว่าพ่ออู๊ดฝันดีฝันฝันดีแล้วครับ พร้อมที่จะบอกทางช่องแล้วนะครับ ว่าความฝันของพ่ออู๊ดเป็นแบบไหนเนาะ เอาเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของพ่ออู๊ดนะครับผมทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับผม อ่า พ่ออู๊ดคือจะเล่าพอสังเขปให้ฟังนะครับผมคือว่าพ่ออู๊ดไม่ได้กลัวนะครับ เอฟ ซี แต่ว่าพ่ออู๊ดไปทำธุระที่ อ่าจังหวัดสกลนครนะครับผมขี่มอไซค์คันนี้แหละครับไปจังหวัดสกลนครนะฮะ ก็ไม่ได้ หนีไม่ได้อะไรนะครับ แต่ว่า ก็อาจจะเกรงๆนิดนึงนะครับผมแต่ทางช่องวันนี้ก็ได้นำปัจจัยจาก อ่าของกินมาให้พ่ออู๊ดอยู่นะครับครับผมบางบางท่านก็บอกว่าฝากเงินจะมาทำไมไม่มีของฝากมาอ๋อก็ฝากทุกรอบนะครับ เอฟ ซี แต่ว่าไม่ได้ถ่ายเนาะ ครับผมเอาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของพ่ออู๊ดกันครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับนะสวัสดีพ่ออู๊ดนะครับเนาะมื้อนี้ก็สิตามพ่ออู๊ดเจอแล้วครับ หลังจากตามมาได้หลายมื้อนะครับเนาะ
<chuckles> เป็นสิบกว่ามื้อเนาะ
อ่า เพิ่นก็มีธุระของเพิ่นนั่นล่ะครับเฮาก็ได้มาตามหา
หน้าหน้าเกี่ยวข้าวนี่ติดซุปีหน้าเกี่ยวข้าว
ครับผมอ่าอันนี้เป็นธุระกิจธุระของเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นหาอยู่หากินตามธรรมชาติของเฮาเนาะครับเนาะ
มัน เป็นนาพี่น้องกันแหน่นาเจ้าของแหน่นะไป
ครับอืม ครับผมอืม
ไปเกี่ยวช่วยเขาเจ้า
อืมครับ
ก็เลยแล้วล่ะเมื่อวานนี้
ครับ บัดนี้สิ
ฝันดีป่ะ
ฝันอยู่ แต่ว่า
อ่าไปนอนไปนอนอยู่พุ่นจักมื้อ
มันจักคืนบุนี่มันหลายทุ่มของเจ้าของเจ้าของก็แล้วไป
ติอัน บ่บางวันพระบางหันหมู่มาหาบ่ครับ
ก็มาก็มาอยู่ก็มา
อันหมู่หมู่ มาอยู่คือเก่าบ่ได้ได้เว้าได้คุยกับเขาเจ้าแล้วแม่นบ่ครับ
มาอยู่ เว้าอยู่ เว้ากันอยู่
อืม เออเพิ่นอันผู้เพิ่นมาหานี่เป็นผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้หญิง แต่ส่วนหลายสิเป็นผู้หญิง
ผู้หญิง โอ้ครับอืมเพิ่นเพิ่นเข้ามาเล่นนำเนาะ
มันเขามาเล่นนำ
อ่าได้เว้าได้จาได้คุยกับเพิ่นอันเรื่องใดแหน่ครับ คุณพ่อครับ
บ่ได้คุยอิหยังกันหลาย
อืม
ถามว่าสบายดีบ่ก็พออยู่ก็ เขาก็บอกเลขก็
อืม ครับ
นี่โลดนะ
อ๋อครับผม
อืมเพิ่นมานี่เพิ่นจะบ่เว้าหลายเลยเพิ่น
เขาบอกเลยได้สิ
เพิ่นบ่บ่ค่อยเว้าหลาย
คือมาเพิ่นก็สิบอกเลขคุณพ่อเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ
โอ้ยให้ถูกเด้อค่ะมื้อนี้
อืม อืม
อั่น เอฟ ซี เพิ่นก็จะช่วยคุณพ่อหลายอย่างหลายแนว
เอฟ ซี ให้ตาม ครับ
ดินแดงไงกุนกุนหมดแล้ว
อยู่
เออ
ไว้วันละสิบกี่รอบ
อือ
อันบ้าน
นะอาจารย์
บ้านคุณพ่อนี่
โอ้มือนึงแปดรอบแล้ว
เออ
ไฟก็บ่มีแม่นบ่ค่ะบ้านคุณพ่อเอ้า
บ่มีไฟ
อืม
บ่
ไฟบ่ทันถึงบ่ค่ะหรือ
บ่ทันถึง ไฟบ่ทันถึง
โอ
ครับ
ไฟบ่ทั้นถึง
ค่ะเอา
ครับ
มันหาแล้วจะแต่บางวันนี่หาได้ฟืนได้ไฟ
หาได้ฟืนได้
เออค่า
ใส่มันซะก่อน
ไฟเข้าบ้านเนาะว่าอยู่เนาะอาจารย์แหล่ไปละมืดแห้งแหม
อืม อืม
โอ้ยย่านผีหลอกบ่กล้าลงรถแต่ปานนั้น
โอ้ยเข้าไปคราวเดียวฟ้าวออกก็ย้าน
ไปมื้อนึงบักน้อยๆเตะขาว่ะมึงมาเตะขากูอยู่นี่เด้อน่ะ
เออ <laughs> อืม
ผีหลอกอาจารย์แหล่เด้อ
อืม
เออผีน้อยนั่น
โอ้ยกลางคืนก็ไปเนาะ
ผีน้อย
อืม
แม่น
อืม
ตามจนเจอนะครับผม
เทิงไปเทิงย้านเดะเด้อ <laughs>
มือแล่นตัดหน้าตัดหลังเลย
เออ
ครับ
อืม
ก็
สมุนสมุนเรา
ตนา
ครับพ่อก็อนุญาตให้
<laughs>
ผู้ใดเข้าบ้าน
ถ่ายหน้าอยู่
อา
บ่ได้
ครับ
เขาอนุญาตแล้ว เพิ่นบ่ได้อั่น
ครับผม
เพิ่นบ่ได้ปิดบังอิหยังดอก เพิ่นก็อนุญาต
ความ
ครับ
อยู่
ฝันนี่เป็นจั่งใดพ่อใหญ่
อืม
ความฝันนี่เขาเจ้ามาบอกนี่เลขล่างนี่เขา มันมีตัวหนึ่งที่เขาเขาเน้นคือเจ็ดเก้านี่เขาเน้นขนาดเลยเจ็ดเก้า
โอ
อืม
้
เจ็ดเก้า
แม่น
อืม สองตัวล่าง
สองตัวล่างแต่แปดห้านี่เป็นตัวรองซื่อแต่ว่าบ่แปดห้าบ่ซื้อก็ได้ซื้อได้เจ็ดเก้า
ครับ
มันก็ซื้อไว้เบิดแหล้วเนาะ
อืมอืม
ก็ต้องซื้อไว้เบิด
ปุ๊บ
เลขเลขบนนี่แปลกๆงวดนี้มาแปลกอยู่งวดนี้
ห่ามันไปแล่นออก
ครับ
แปดแปด
ห้าหกศูนย์เลขบน
ห้าหกศูนย์
ห้าหกศูนย์
ครับ อืม
ห้าหกศูนย์เลขบนติ
อืม
แม่นเลขบน
ข้างล่างเจ็ดเก้ากับอิหยังก็แปดห้า
เจ็ดเก้า แม่น
แปดห้า
แปดห้านี่ตัวรองซื่อ
อืม
อืม
บ่บ่ซื้อก็ได้แปดห้า
เด่น เด่นเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
อืม
เจ็ดเก้า
แม่น
รองแปดห้าเอาพี่น้องเอฟ
แต่ว่าสามตัวนี่มาแปลกว่าติ
ซี
มาแปลกงวดนี้
ตัวใดก็
ห้าหกศูนย์
ห้าหกศูนย์
ห้าหกศูนย์ เพิ่นมาแปลก
อืม มักอยู่ค่ะหกศูนย์ซื้อ
โอ้ห้าหก
แต่ว่า
ลอตเตอรี่
ศูนย์
อันแต่ว่ามักมักข้างๆนี่คือมักเลขล่างนี่ล่ะเลขล่างนี่มัก
ไว้แล้วมักอยู่หกศูนย์
ต้น
อืม
อีหลี
โทนเลยเนาะ
อืม
เจ็ดเก้านี่บอกพ่อ
เจ็ดเก้านี่
เจ็ดเก้า
ไปหาลอตเตอรี่แล้วบ่มีเขา
อืม
วังวังกี้นี่ไปเด้ไปฮอดบ้านถ้ำแหลมน่ะ
ครับ
เออ
อืม
อืม
เขาไปบอกเลาว่ามาฮอดแล้วเด้อซั้นดอก
อืม ครับผม อืม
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 ออกไปหาไปธุระแล่นรถเขาก็มาฮอดคือกันคือคงสิ
อืม
ครับ
ได้มาพ้อกันพอดี
อืม
โอ้ เอาได้เจอจนได้เนาะ
แม่น
ไฟก็ยังไม่มี
อืม
บ่มี
<laughs> ไปมืดแห้งเลย
โทรศัพท์โทรศัพท์ก็เสีย
โทรศัพท์ก็บ่ค่อยบ่ค่อยมี
โอ
โอ้
คลื่นซ้ำอยู่หั้นบ่
้ค่ะ
อืม
มีเลย
อันอันที่ติดต่อบ่ได้โทรศัพท์เสียบ่
เครื่องศัพท์เสียครับ
แม่นบ่
บ่โทรศัพท์บ่มีคลื่น
บ่มีคลื่น โอ้
บ่มีคลื่น
ครับ บ่มีคลื่น มัน มันคลื่นมันเสีย อ๋อ คลื่น
เออ
ขึ้นมันเสียค่ะก็มี
มันเสียอือเออ
คือมันเป็นโทรศัพท์ปุ่ม
เอฟ ซีว่า
โอ้ย
เออ
กดเนาะ
โทรศัพท์ห่างๆเนาะ
เออ
อ่า
แล่นหาขึ้นก็ได้ได้
โทรศัพท์ห้างเอ้า
เออแม่น
ครับ
แต่แต่มอไซค์แล่นใจก็ดับหรอก
อีหลีอยู่ <laughs>
ออกออกมาโทรอยู่ข้างนอกก็ได้
โอ้
โอ
ครับอืม
คือ
แต่
้
มัน
ละเที่ยวนี่
เออ
มันมันรุ่นปุ่มกดด้วยเนาะ
นะ
ครับผมแม่นอยู่ครับอืม
มันก็นานแล้วนะครับ ครับ
โอ้เอาโชคมันอันสิได้โทรศัพท์
เพิ่น เพิ่นเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่าครับเนาะ
ห้า
ใหม่เนาะงวดนี้
หกศูนย์
ห้าหกศูนย์
ห้าหกศูนย์
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า อืม
แปดห้าพี่น้อง
อืม
เลขบ่หลายตัวครับ
เลขบ่หลายตัว
สามตัวในเน็ตที่เราล่าง
อือ แต่ว่างวดงวดนี้มีล่างพร้อม
แม่น
ล่าง
อืม ล่างพร้อม
ล่างเป็นล่างบนเป็นบนคือเราว่าต้องให้มันลอยแล้วจังสิให้
บนเป็นบนของเพิ่นเออ เพิ่นนี่สิต้องเป๊ะ ๆ เพิ่นค่อยว่าถูก อือคัน
ครับ
ค่ะอืม
บ่เป๊ะ คันสิกลับไปกลับมาเพิ่นว่าบ่ถูก
เน้น
อืม
ตัวเน้นคือเจ็ดเก้า
<laughs> เอฟ ซี ก็ซื้อกลับเอาเด้อค่ะ
เออเอฟซี
อืมเจ็ดเก้า
ก็ซื้อกลับเอาเด้อครับเด้อ อั่นเพราะว่า
เอฟ ซีซื้อกลับเอาเด้อคุณพ่อเพิ่นเพิ่นบ่กลับเด้
เออ อืม เออ เพิ่นบ่กลับ เพิ่นเป๊ะ ๆเลยครับ
ค่ะ
อืม โอ้ อัน
ห้าหกศูนย์เจ็ด
อืม
แต่ว่าแต่ว่าก็อย่าฟ้าวซื้อหลายแต่ฟังไปถ้าฟังไปอีก
เก้าแปดห้า
มัน
จัก
ค่ะ
มันใกล้มื้อแล้วเดะพ่อ
งวดเนาะ
เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
เป็น
เอาต้อง
มักจั่งซื้อ
แนวทางซื่อๆเป็น
เอออืม
เด้อบ่มัก
แนวทางซื่อ
มันเป็นอ๋อ มันเป็นแนวทางซื่อๆเนาะ
ก็บ่เอานะคะ
อืม ครับ อืม
ค่ะพ่อเพิ่นแบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี ก็มี เอฟ ซี อยากได้ตัวเลขของคุณพ่อนะคะ
อัน
ในงวดนี้หลายคนอยู่ค่ะ
อืม บัดนี้
คันมักจั่งซื้อนำเพิ่นเนาะถืกบ่ถืกก็จั่งว่ากันเนาะพ่อเนาะ
อืม อืม
บ่พันว่า
ครับ
โอเค
อืม
กันเด้อเอฟ
โอเค
ซีเด้อ
ครับเออ ครับ
ขอให้โชคหมานกันแล้วกัน
อืมพ่อเพิ่น
ครับ
เอฟ ซี
ก็ย้านคือ
ให้ให้
ก็ได้
กันย้าน
โชคหมาน
ครับ
เอฟซีว่า
ทุกคน ทุกคนนะครับ อืม
จ้า
ตกส่งประมาณจะสิ
ค่ะ
ครับ
มีเนี่ยมาฝากตอนพญาถ้ำงวดหนาครับพี่น้อง
อืม
ค่ะ งวดนี้ก็อัน
งวดนี้เอาปังๆได้แดงจริงๆ
คือครับ
เอาแดงจึ้งครึ่งเลยเนาะ
จักบาทพี่น้องเอา
เอาคัก ๆ เลยครับ
แต่ว่าเจ็ดเจ็ดเก้านี่มักอีหลีอยู่
เอา
เจ็ดเก้ามักอีหลี
ครับโอ้เจ็ดเก้า นี่ตัวของคุณพ่อเพิ่นมักเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ
อืม
ย้ำเจ็ดเก้าดิ
ย้ำเจ็ดเก้า
สองตัวล่างนี่
เออ
สองล่าง
สองตัวล่าง
สองตัวล่าง
บ่
บ่กลับบ่กลับได้ตรงๆไปเลย
เออตรง ๆ ไปเลยว่า
อ
โอ
ซั่นครับอืม
าดมัน้จะมันมันพี่น้องร้อยเปอร์เซ็นต์
บอกกลับ
เออ
เอฟ ซี กลับเอาเด้อค่ะ
อืม
เอฟซี กลับมาได้พี่น้องเราตัวเราเองเรามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะ
แต่แต่ว่าก็อย่าฟ้าวซื้อหลายถ้าถ้าฟัง
อืม
ค่ะ
งวดหน้านำอีกงวดงวด
ครับอืมเอ่อ
อืมค่ะอย่า
หน้าสิได้อยู่
งวดหน้าไปเรื่อย
ฟ้าวซื้อหลายเพิ่นว่า
เพราะว่า อ่า เพิ่นถูกตลอดครับ บ่มีพลาดนะครับเนาะ อืม บ่มีพลาด แต่ว่า
สำหรับ
อืม
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณขอบคุณพระยาท่านหลายๆครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณพ่อหลายๆค่
พ่อครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่ออู๊ดนะครับที่ทางช่องได้ตามจนเจอนะครับผมแนวทางของพ่อก็ไม่เยอะนะฮะผม ห้าหกศูนย์นะครับผมล่างเจ็ดเก้ากับแปดห้านะครับ แปดห้านี่ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้นะครับเห็นพ่อว่าอย่างนี้เนาะตามจนเจอนะครับ เอฟ ซี ตามจนเจอเราดีใจนะครับได้เจอพ่อนะปรากฏว่าพ่อไม่ได้กลัวอย่างที่พวกเราคิดกันไว้นะฮะ ก็ไปเกี่ยวข้าวนะครับผมไปเกี่ยวข้าวแล้วก็กลับมานะครับผม อ่าผีก็ได้มาบอกนะครับผม ห้าหกศูนย์เจ็ดเก้าแปดห้านะครับ ครับผมขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมหรือถ้ามีการเปลี่ยนแปลงจากพ่ออู๊ดยังไงทางแอดมินก็จะตามมาให้ เอฟ ซี แบบด่วนๆเลยนะครับครับผมงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ